นาซ่าตั้งแผนกสืบสวน ยู เอฟ โอ ขึ้นมาใหม่ เพื่อทำการสอบสวนหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับต้นกำเนิดที่มาของวัตถุลึกลับ ที่คุกคามน่านฟ้าของสหรัฐอย่างจริงจัง โดยใช้เทคโนโลยี เครื่องมือ และความชำนาญในอวกาศ เพื่อไขปริศนา ยู เอฟ โอ ว่าแท้จริงแล้ววัตถุบินเหล่านี้เป็นของที่ทำบนโลกอย่างจีน รัสเซีย หรือเป็น ยู เอฟ โอ ของมนุษย์ต่างดาว และให้คำมั่นว่าจะเปิดเผยผลการสอบสวนให้กับสาธารณชน แต่คนส่วนใหญ่ยังไม่มั่นใจว่า นาซาจะพูดความจริง นาซาได้เปิดตัวงานวิจัยที่แปลกใหม่เกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ หลังจากที่มีการปล่อยภาพแปลกๆออกมามากมาย หลังจากที่นาซาได้ทำสัญญาอย่างเป็นทางการร่วมมือกับหน่วยข่าวกรองของกระทรวงกลาโหม ในการวิเคราะห์และตรวจจับวัตถุลึกลับในอวกาศที่คุกคามน่านฟ้าสหรัฐ นาซาได้จัดแผนกจัดการกับเรื่องลึกลับที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าที่ไม่สามารถอธิบายได้ และบอกว่าพวกเขาพร้อมแล้วที่จะเปิดเผยสิ่งที่ค้นพบต่อสาธารณะ นาซาอ้างว่าการทำงานนี้จะนำการศึกษาเรื่อง ยู เอ พี หรือวัตถุที่ไม่สามารถอธิบายได้ และเปิดเผยการค้นพบนี้ให้กับสาธารณะ นาซาได้ประกาศว่าพวกเขากำลังเตรียมการตรวจสอบและสอบสวนกรณี ยู เอฟ โอ อย่างเป็นทางการ ในกรณีที่มีความเสี่ยงด้านความปลอดภัย พวกเขาจะเน้นเฉพาะปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถอธิบายได้ เป็นเครื่องบินหรือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เมื่อเร็วๆนี้รัฐสภาคองเกรสแห่งสหรัฐอเมริกาได้จัดให้มีการบรรยายสรุปเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ เป็นครั้งแรกในรอบกว่า ห้าสิบ ปี โดยในการประชุมมีการแสดงภาพวัตถุลึกลับ โดยภาพหนึ่งเผยให้เห็นวัตถุทรงกลมที่เคลื่อนที่เร็วอย่างเหลือเชื่อ และอีกภาพหนึ่งแสดงวัตถุรูปสามเหลี่ยมสีเขียวบนท้องฟ้า นี่เป็นรูปแบบทั่วไปสำหรับการพบเห็นหลายครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หลังจากที่หนึ่งปีที่หน่วยข่าวกรองของสหรัฐออกรายงานที่มีรายละเอียด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กรณีของวัตถุลึกลับ ซึ่งทั้งหมดพวกเขาสามารถอธิบายได้เพียงกรณีเดียว ส่วนที่เหลือทั้งหมดไม่สามารถอธิบายได้ โทมัส เซอร์บูเชน ผู้ดูแลระบบด้านวิทยาศาสตร์ที่สำนักงานใหญ่ของนาซาในวอชิงตัน รู้สึกว่าพวกเขาได้รับแรงบันดาลใจจากปรากฏการณ์เหล่านี้มากขึ้น เขากล่าวว่านาซาเชื่อว่าเครื่องมือในการค้นพบทางวิทยาศาสตร์นั้นทรงพลังและนำไปใช้ในที่นี่ได้เช่นกัน เขากล่าวว่าเครื่องมือของนาซาสามารถช่วยไขความลับของวัตถุอวกาศที่ทุกคนสงสัยได้ ในการศึกษาวัตถุลึกลับนี้มีค่าใช้จ่ายเพียง หนึ่งแสน ปอนด์ โดยนาซากล่าวว่าเราสามารถเข้าถึงการสำรวจโลกได้อย่างหลากหลายจากอวกาศ และนั่นคือส่วนสำคัญของการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ของเรา เรามีเครื่องมือและทีมงานที่สามารถช่วยเราปรับปรุงความเข้าใจในสิ่งที่ผู้คนไม่รู้จัก และนั่นคือคำจำกัดความของวิทยาศาสตร์ นั่นคือสิ่งที่เราจะทำ หน่วยงานไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหน่วยปฏิบัติการปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่ปรากฏหลักฐานของกระทรวงกลาโหม หรือผู้สืบทอดกลุ่มการระบุวัตถุในอวกาศและการจัดการ แต่นาซาได้ประสานงานกับรัฐบาลเพื่อให้ความกระจ่างเกี่ยวกับธรรมชาติและที่มาของวัตถุลึกลับ นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์เดวิด สเปอร์เกล จะเป็นผู้นำทีมวิจัยของนาซา กล่าวเสริมว่า ด้วยความที่สังเกตได้ไม่ชัด และภารกิจแรกของเราคือการรวบรวมชุดข้อมูลที่น่าเชื่อถือมากที่สุดที่เราสามารถทำได้ เราจะระบุว่ามีข้อมูลใดบ้างจากพลเรือน รัฐบาล องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร บริษัทต่างๆ หลักฐานปรากฏการณ์เหล่านี้เท่าที่มีอยู่ สิ่งอื่นใดที่เราควรพยายามรวบรวม และวิธีวิเคราะห์ข้อมูลให้ดีที่สุด ยู เอฟ โอ หรือวัตถุลึกลับเหล่านี้จะได้รับการศึกษาโดยนาซาเพื่อค้นหาสิ่งที่พวกเขาต้องการคำตอบอย่างแน่ชัด และนั่นคือทั้งหมดที่พวกเขาจะทำ โครงการมูลค่ากว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์ของนาซาคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ เก้า เดือน และพวกเขากล่าวว่ารายงานของพวกเขาที่ทำในครั้งนี้จะถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ และเสริมว่าเราถือว่าการเปิดเผยจะกระทำอย่างจริงจัง อย่างไรก็ตามพวกเขาเน้นย้ำอีกครั้งว่า ไม่มีหลักฐานว่าวัตถุลึกลับเหล่านี้มีต้นกำเนิดมาจากต่างดาว แต่ก็ยังสร้างความคลางแคลงใจให้กับนักล่า ยู เอฟ โอ นักล่า ยู เอฟ โอ บนโซเชียลมีเดียต่างตั้งข้อสงสัยอย่างรวดเร็วเกี่ยวกับแผนการของนาซา โดยผู้ใช้ Twitter คนหนึ่งเขียนว่า นาซาทำเหมือนตัวเองไม่ได้พ่นภาพ ยู เอฟ โอ ออกมาจากภาพถ่ายดาวเทียมมานานหลายสิบปี ทั้งที่พวกเขาทำ ในขณะที่อีกคนเขียนว่า คุณต้องการให้คนเชื่อวิทยาศาสตร์ คุณต้องมีความโปร่งใส และมีความเป็นจริงมากขึ้น คุณเพิ่งไปสอบสวนมาว่ามันคืออะไร สิ่งนี้บริษัทของคุณไม่ได้สนใจมาก่อนหรือ การที่คุณบอกว่าไม่มีหลักฐานว่าวัตถุลึกลับในอวกาศมีต้นกำเนิดมาจากต่างดาวนั้น คุณได้สอบสวนเรื่องนี้มากน้อยเพียงใด ก่อนที่คุณจะสรุป เริ่มด้วยหลักฐานภาพถ่ายและวิดีโอในเอกสารสำคัญที่พวกคุณซ่อนไว้ในฟีดวิดีโอทั้งหมดที่คุณตัดออกจากสถานีอวกาศ และภาพถ่ายที่มันถูกลบออก มันจะตลกอะไรปานนั้น ที่คุณเองก็ปิดบังภาพถ่ายและการค้นพบมาโดยตลอด แต่กลับบอกว่าคุณจะเป็นผู้เปิดเผยเรื่องราวความจริงทั้งหมด มันมีความน่าเชื่อถือมากเพียงใด สาธารณชนจะเชื่อถือคำพูดของคุณได้มากแค่ไหน UFO ไม่เพียงแต่คุกคามสอดแนมการซ้อมรบของกองทัพสหรัฐเท่านั้น มันยังคงปรากฏตัวเหนือน่านฟ้าสหราชอาณาจักรอังกฤษเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย ล่าสุดมีคนจับภาพวัตถุลึกลับที่มาปรากฏตัวในงานพิธีกาญจนาภิเษกครบรอบครองราชย์ เจ็ดสิบ ปีของควีนอลิซาเบธแห่งสหราชอาณาจักรเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ท่ามกลางสายตาผู้คนนับพันคน ที่เฝ้าดูการแสดงเครื่องบินที่กำลังแสดงผาดโผนในอากาศ เกิดความกังวลต่อราชวงศ์ในอังกฤษ เมื่อพบเห็น UFO บินตามเครื่องบินเจ็ตที่กำลังแสดงผาดโผนในพิธีกาญจนาภิเษกของราชินี มันคือคำเตือนของมนุษย์ต่างดาวหรือไม่ ในพิธีกาญจนาภิเษกของราชินี ท่ามกลางสายตาผู้คนนับพันคนที่แห่กันไปชมกองทัพอากาศทำการบินผาดโผน แต่กลับมีผู้สังเกตการณ์จากนอกโลกไปเยี่ยมชมด้วยเช่นกัน ผู้ที่เห็นปรากฏการณ์ UFO กังวลว่ามนุษย์ต่างดาวกำลังส่งข้อความถึงราชวงศ์หรือไม่ แฟนๆของราชวงศ์อังกฤษต่างต้องตกใจหลังจากที่พวกเขาเห็น UFO ที่บินผ่านระหว่างงานเฉลิมฉลองครบรอบแพลตินัมของควีน ขณะที่บรรดาราชวงศ์และนักการเมืองชั้นนำของสหราชอาณาจักรรวมตัวกันเพื่อชมกองทัพอากาศที่ทำการแสดงการบินพ่นสีขาว สีแดง และสีฟ้า เพื่อเป็นเกียรติแก่การครองบัลลังก์ปีที่ เจ็ดสิบ ของกษัตริย์อังกฤษ วัตถุสีขาวขนาดเล็กถูกจับได้เมื่อมีคนซูมกล้องเข้าไปใกล้ๆเครื่องบินไอพ่นที่กำลังแสดง ภาพวิดีโอจากหลายๆมุมของหลายสำนัก รวมถึง Sky และ Big Jet ที วี แสดงให้เห็นวัตถุที่ไม่สามารถระบุได้พุ่งผ่านท้องฟ้าด้วยความเร็วที่รวดเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อ มันทำให้อินเทอร์เน็ตแทบลุกเป็นไฟ มีคนแสดงความเห็นมากมายใน Twitter นักล่า UFO กล่าวว่า อย่างน้อยเราก็ได้มุมสองมุมของมันด้วย มันดูเหมือนว่าจะเคลื่อนที่ข้ามเส้นทางที่มุม เก้าสิบ องศา มันเป็นของจริงที่เคลื่อนผ่านท้องฟ้าอย่างรวดเร็วในเวลากลางวันแสกๆ ท่ามกลางสายตาผู้คนนับพันคน มันเร็วเกินกว่าที่จะเป็นโดรน หรือบอลลูนในสายลม ฉันอยากจะบอกว่านี่เป็น UFO ของจริง จากภาพมีวัตถุแปลกๆ ดูแวววาวจากด้านบน แต่มืดเมื่อดูจากด้านล่าง ขณะที่บางคนอ้างว่าเป็นสัญญาณจงใจจากอวกาศ ดูเหมือนว่าจะเป็นการเตือนสำหรับฉัน เครื่องบินทหารมากกว่า เจ็ดสิบ ลำ ที่ทำการแสดงระหว่างการเฉลิมฉลอง การเปิดเผยข้อมูลตอนนี้ พวกเขากำลังให้สัญญาณได้เวลาแล้วหรือไม่ มันเกิดขึ้นเพียงไม่กี่สัปดาห์ หลังจากที่องค์การอวกาศนาซายืนยันต่อสาธารณชนว่าได้เข้าร่วมค้นหาชีวิตมนุษย์ต่างดาว และตรวจจับ UFO ที่มาปรากฏตัวอยู่บนโลก ในขณะที่อังกฤษก็มีรายงานการพบเห็น UFO เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก หลายคนคิดว่ามันใกล้ถึงเวลาที่มนุษย์ต่างดาวกำลังจะเปิดตัวกับชาวโลกหรือไม่ เพนตากอนเปิดเผยว่ามีรายงานกรณีการพบเห็น UFO ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กรณีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่ได้เพิ่มมากถึง สี่ร้อย กรณีในปัจจุบันนี้ ผู้คนจำนวนมากให้ความสำคัญกับการพบเห็นอย่างจริงจัง เนื่องจากในปัจจุบันนี้ ผู้คนมีความกล้าที่จะเปิดเผยและรายงานการพบเห็นมนุษย์ต่างดาวมากขึ้น แม้แต่นักการเมืองชั้นนำของสหรัฐที่เคยปกปิดความลับเกี่ยวกับการพบเห็นนอกโลก ก็ยังยอมรับว่าอาจมีมนุษย์ต่างดาวอยู่ที่นั่น พวกเขากำลังบอกเราเป็นนัยๆว่า มนุษย์กำลังเผชิญกับอะไรอยู่ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ